ปั๊บ ตาย ห้าสาม ulti ตายเออยังไง ulti ตาย เศร้าอะไรอะไรตายนะตายนะตาย ก็เป็นอย่างนี้ไงมังกรโดนสาดน้ำมายืนจีอะไรนี่ดับไฟเลย auto ไปนี่ skill อ้าวเซราฟีนโดนนะครับอย่างนี้จะมาร้องเย้เย้อะไรแถวนี้จับมั่นไหมอะ triple ของผมสวยครับตึง Ayo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคลิปรีวิวแชมเปี้ยนใหม่นะครับอย่าง Syndra นะครับลูกรักผมแล้วก็สุดยอด main ใน PC ของผมนะครับตัวละครที่ผมรอมาเนิ่นนานมากๆนะคือแบบมันควรจะเข้าใน Wild Rift ตั้งนานแล้วนะเพราะว่าตัวละครมันก็จะเป็น basic mage อะไรอย่างนั้นแต่ว่าก็นานอยู่กว่าจะเข้านี่ก็เป็นปีที่3แล้วก็ในที่สุดผมก็ได้เห็นรีวิวโมเดลใหม่รีวิวโมเดลใหม่ยี่อะไรโมเดลใหม่ของ Syndra นะครับดูท่า warp ค่อนข้างจะเบ่งพลังอยู่ที่คือแบบตื่นเต้นมากๆคือเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับ ตื่นมานี่แบบต้องเอาแล้วปะ แล้วก็พบกับ เอโซ rework นะครับคลิปรีวิวน่าจะอีกสักพักนะรอเป็น Syndra ให้ครบก่อนซึ่ง Syndra ผมอาจจะทำคลิปแบบ how to play อะไรเงี้ยสอนเล่นคร่าวๆโชว์แอคโชว์เซียนไปทีเพราะว่าเป็น main ไงแล้วก็มีคลิปรีวิว skill แน่นอนนะ skin นี่ไม่ใช่ skill รีวิว skin นี่แน่นอนเพราะว่าซื้อมาแล้วและไอ้ที่นี่มาจีแล้วนี่นะกูพูดเปิดคลิปอยู่ใจเย็นครับมึงจะเด่นกว่ากูไม่ได้ไงประเด็นอ่ะเพราะว่านี่มันคลิปรีวิวกูโอ้โหแล้วมันแรงด้วยไง เหี้ย แล้วหมีกูไปแล้ว first blood เพราะจะเป็นลางที่ดี สำหรับเกมแรกนะครับโอ้แปลกๆเอา เหี้ยเหี้ยแย่มัน ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะคือถ้าหลบ skill ได้ก็แบบไม่น่าแรงอะ ผลักบอลให้โดนโอเค <laughs> ไม่โดนยังไม่ชินคือถ้าผลักบอลโดนเนี่ยมันจะ knock up แล้วก็ stun นานนะเข้าใจไหมก็คือถ้าเมื่อกี้ไม่โดนก็คือ damage ไม่มีอะไรอย่างนั้นอะแต่ว่าตัวเรามันเป็นแบบมันเป็น poke mage burst mage ได้อะเข้าใจปะมันแบบคลุมเครือ คือผมก็เลยชอบ Syndra เพราะว่ามันเอา แกงสวยอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้วะ คือแบบที่ชอบ Syndra เพราะว่ามันเป็นทั้ง poke ทั้ง burst ครับมันแล้วแต่เล่นคือมันดักพุ่มก็แรงเดี๋ยวผมช่วยดูผมมี ulti รอนะครับรอผมจะรอมี skill 3นะมันจะดีกว่าแต่ว่าถ้าอย่างนี้อาจจะไม่ต้องรอก็ได้ สักนิดนึงเดี๋ยว ulti ปั๊บตายเลยสับปุ๊บตายปั๊บ ตาย ฮะเห็นปะ kill แบบ unseen สั่งตายก็ตายเป็นไปได้ไงครับเนี่ย ส่วนการแบบ evo skill ใช่ไหมแม่งก็แบบ evo 1 2 3อะไรปกติอ่ะเอ้ยเชี่ยเอ้ยกูยังพูดอยู่ใจเย็นดิเฮ้ย กูไม่ต้องใช้หรอก ulti กู auto เอา ไม่จำเป็นต้องมีครับคือแบบลำดับ evo skill มันจะแบบทุกๆ20 40อะไรเงี้ยก็ evo 1 2 3ปกติแล้วก็ ulti นะครับมันไม่ยากอะไรกัน มันไม่มีใครมาเลยโอ้โหพูดมาปุ๊บอะไรหมายความว่าไงวะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ผมขอหลบก่อนนะครับผมขอหลบก่อนนะครับ แล้วเพื่อนกูตายทรงนี้โอเคเอ้า
ผมไม่ไหวแล้ว
แฟดใครวะเมื่อกี้ใครแฟดวะ จู่ก็มา เชี่ยแต่เอโซนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะตัวละครมันก็ไม่ได้อ่อนนะ late game ก็น่าจะโกงมากๆอยู่ซึ่ง ผมว่าลอง damage ได้นะอย่างเงี้ยแฟด3 ulti ตาย หมายถึงว่ากูอะตายเฮ้ยเอ้ยให้เปรี้ยวชิบเป่งเลยคือแบบไม่ได้เห็นไอเดียไงแต่ว่ายังรอดอยู่ อาจจะสวนได้นะครับจังหวะนี้แต่กูเป็นใครจะสวนมันวะ ไอ้เหี้ยไอเดีย unstoppable ไอ้เหี้ยเอาอะไรไปสู้วะ เอ้ย ได้อยู่อย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ยโดนหมายถึงว่ากูโดนแม่งมาจี้กูแล้วเนี่ยมังกรอะไอ้เหี้ยใจเย็นดิครับเฮ้ยมึงไป assassin หรือ mage วะเนี่ยซิกแซกกันหน่อย เชี่ยแม่งเข้าไปตัวล้วงเลยเอ้ย ใจเย็นไอ้เหี้ยเจอ Syndra ซิกแซก Gaming เป็นไงก็เรื่องของมึงแล้วกูกลับแล้ว เกี่ยวให้หน่อยเพื่อนค่าหัวตั้งกี่ร้อยอะไอ้เหี้ยสักที สวยครับสวยเพราะกูได้ shutdown แหละก็เลยสวย อิ่มเลยอาหารมื้อนี้ คือสกอร์เราค่อนข้างจะ ย่ำแย่นะแต่ว่าสูสีอยู่ห่างกัน10 kill 10 kill ได้ทำมาสูสีไหมวะ ชี่คือแบบ แบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ยอีโว3ได้แหละ ก็อีโวปกติที่ผมเคยพูดไปต้นแรกๆกันนะ อุ้ย ผมว่าน่าจะเก็บคาซิกได้ก่อนนะเนี่ยเอาสัก kill ก่อนกลับเดี๋ยวโชว์ให้ดูมันเป็น poke burst ยังไง ulti ตาย สั่งตายก็ตาย เก่งไหมวะ เชี่ยโคตรเมน โอ้โหชิมาเยอะอยู่ เฮ้ยเข้ากันเลยดิ แบบเชี่ยคาซิกต้องตีเป้าเดี่ยวมาเดี๋ยวชี้ที่เป้า3ไปนะ ตาบอดเป้าไปเดี๋ยวเพื่อน ดีไม่ตายไอ้เชี่ย ตอนนี้ก็จะเสียเปรียบโคตรๆแต่ว่า ทำไมคลิปรีวิว skin เอาอะไรตายนะตายนะตาย ก็เป็นอย่างนี้ไงมันชอบเปรี้ยวอ่ะ คลิปรีวิวฮีโร่กูต้องแพ้ตลอดเลยป่าวะ อ้าวไอ้เชี่ยมังกรโดนสาดน้ำมายืนจีอะไรนี่ดับไฟเลย auto ไปไม่มี skill อ้าวเซราฟีนโดนนะครับอย่างนี้จะมาร้องเย้เย้อะไรแถวนี้ดับมั่นไหมอะ triple ของผมสวยครับตึงๆเชี่ย จบแล้วครับสำหรับคลิปรีวิว Syndra เชี่ยตอนนี้ไม่มีใครแย่งซีนว่ะแต่เหมือนจะแพ้ว่ะทุกครั้งที่กูรีวิวตัวใหม่มันจะต้องแพ้เสมอเกมแรกไม่รู้เป็นอะไรในช่องกู เพราะมันเป็นอย่างนี้ตลอดไอ้เชี่ยกูก็อับอายขายขี้หน้าเหลือเกินรีวิวไม่เคยชนะเลยไอ้เชี่ย เดี๋ยวจะเชื่อ อย่ามากวนอย่ามากวนไอ้เชี่ยคนลมไม่ดี 3-1นะไอ้เชี่ยมึงเก่งมาจากไหนอะ อ๋อ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กูแต่ก็แรงอยู่นะสมแล้วที่มันเกิดอะไอเรีย เกือบแตก ลูกรักเก่าจะมาสู้ลูกรักใหม่ได้ยังไงเฮ้ยไม่ใช่ดินี่คือลูกรักเก่าก่อนจะไอเรียไอเรียเพิ่งมาเคยเล่นใน Wild Rift นี่แหละของแท้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่าตามอย่าตามนะครับผมมีบอลนะครับ ดูด้วยรุ่นไหน ผมเด็กเก็บบอล เชี่ยแต่ เหมือนจะเอาอยู่นะเพื่อนเราเหมือนจะมา ขอเก็บมาฝากก่อนนะ <laughs> พอดีว่าโลภอ่ะ มันใช้มานานเปลืองอะดิ นามิก็ buff น่าจะ mana หมดอะไอ้เหี้ยแบบ อ้าวมุมนี้สวยมุมนี้ได้เล่น ulti อ้าว เรียบร้อยเจอโป๊กตึงๆ ที่ไอเรียเข้ามาชิเครื่องบอลไม่โดน เอาไงดีวะ แต่สี่ตัวนะเว้ย สี่ตัวนะเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเก็บหมีได้อีกเหรอถามจริง ยังตายอีกเหรอ Polar Bear ทุกคนรอดแต่มึงตายเยี่ยมจริงๆ ยังไงครับเอ้าเชี่ย ulti ตายวะไม่ตาย แต่ยังได้อยู่ ขาซิเข้ามาผลักไม่มีผลัก โอ้แต่เกือบตายนะเมื่อกี้ดูไว้ก่อนยิงได้ไปก่อนไงเผื่อมันสิ้นชีพ ตอนนี้เหลือแค่2คน ดักก่อนนะเผื่อจะได้เบอร์สักตัว แต่ว่ายากอยู่ คาซิกอยู่กลางผมมีแฟลชนะจริงอยากจะเล่นอยู่แต่ว่าทักษะตอนนี้คือมีโอกาสรอดยากมากๆคือเกมมันเสียเปรียบแล้วครับแต่ว่าผมพยุงเกมได้อยู่พอดีว่าพี่เมย์นะน้องๆพี่ก็เลยเก่งไปหน่อย เฮียโคตรขี้โม้เลยว่ะแต่แบบเอาจริงๆคือถ้าไม่มีผมค้ำแบบอีกทีมันสู้ยากจริงๆนะคือแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โม้แต่ว่าเก่งจริงกับเกมนี้เพราะเมนเก่าไง คลาสสิก
พูดในเกมพูดในเกมเพื่อนพูดในเกม
ที่มันติด Edge of Night แล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ เรียบร้อย ตายไหมวะเอาตาย <laughs> มันจะไปรอดยังไงอ่ะไอ้เหี้ย มีตั้งกี่บอลเมื่อกี้ โดนแบบเต็มอิ่มอ่ะเอาเพื่อนเปิดไมค์มาเชี่ยพูดอะไรวะ คือเปิดไปผมก็พูดกับเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่มันใช้แบบไมค์ในเกมอยู่ไงเฮ้ยไม่ใช่ไมค์ในเกมไมค์ในแอปอยู่อ่ะมันก็แบบ เปิดไปก็ยังพูดกันไม่ได้ พอดีว่าใช้ Android นะมันก็เลยแบบนิดนึง เดี๋ยวไปรอเปลี่ยนเครื่องใหม่กันแล้วกันนะ เมื่อก่อนมันก็ทำได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้เป็นไรมัน ซึ่ง อัดคลิปทีนึงก็แบบก็เล่นคนเดียวอ่ะก็คุยคนเดียว กูก็ประหลาดเหมือนกันนะเชี่ยคุยคนเดียวได้ ก็ไม่ได้คุยคนเดียวว่าก็ทำคลิปให้คนอื่นดูไงใช่ไหม เฮ้ยเชี่ยมันโป๊กแม่นจังวะ มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่ามุมไม่สวยจริง ไม่สวยจริงๆแต่ว่าตายอยู่ปะวะโอ้โหเชี่ยใจเย็นครับใจเย็นครับเฮ้ยไอเดียไม่ตายเหรอโอเครู้เรื่อง ก็จบแล้วครับสำหรับคลิป Syndra แบบค่อนข้างจะ for sure แบบตายหมดแล้วควรออกใครออกวะ โอ้โหไอ้บอกนะไอหมีอ่ะมึงท้อขนาดนั้นเลยเหรอคนที่ท้อควรจะเป็นกูไหมวะ ที่กูเล่นขนาดนี้ เอาเป็นว่าตัวละครมันโดยรวมค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ ผมไม่รู้นะผมว่ารู้สึกว่ามันแรงมากๆแล้วก็ไม่ต่างจาก PC มากมันต่างจาก PC คือ skill 2 Force of Will ป่ะวะที่แม่งยก minion ได้แต่ว่าในนี้ยก minion ไม่ได้ก็คือเป็นแบบบอลแทนมันเคลี้ยงกับ skill มาแทนนะก็ประหลาดอยู่เหมือนกัน เอาไว้คลิป preview หรือว่าคลิปสอนรีวิว skin เนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแบบสำหรับ first game ไปก่อนก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ผมประทับใจมากๆแล้วก็เพราะเป็นตัวละคร main นะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
C. Absolute control.